แต่แต่เดี๋ยวเย็นนี้จะ อ่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไม่เกินไม่เกินสิบนาที
ยังไม่เปิดหน้าอีกเลย
พี่อย่างมากก็เจ็ดนาทีก็จะมาถึงที่บ้าน
ก็เลยพาแม่มาแจ้งความ เรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาเข้าไป เอากล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะสองตัวค่ะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอะค่ะแล้วก็เขาดึงกระชากกล้องวงจรปิดโดยที่เราไม่ยินยอมเอาออกจากบ้านไปอะค่ะเพราะว่าสาเหตุอะก็ก็คิดว่าเขา เอาไปอะค่ะเพราะว่าเขาอาจจะกลัว ที่มีภาพหรือว่าอะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากล้องตัวล่างค่ะมันจะมีการบันทึก เนื่องจากบันทึกก็คือผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะเขามาที่บ้านเราใช่ไหมคะแล้วเขาก็เข้ามาในบ้านแล้วนำเงิน สองพัน บาทอะค่ะมาให้แม่เพื่อให้แม่ไปเลือกตั้ง นายกนายก นายกอะค่ะนายกของปทุมอะค่ะประมาณเบอร์สองใช่ไหมคะเบอร์สองเพื่อให้เลือกเขาแล้ววันที่ไปเลือกตั้งอะค่ะแล้วแม่ก็ไม่ได้เลือกเขา ไม่ได้เลือกเขาเพราะว่า มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขารู้เรื่องอะค่ะเขาก็มาหาแม่แล้วเขาก็มาถามแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นแม่ก็รู้สึก รู้สึกกลัวและรู้สึกผิดมากเขาก็เลยมาแจ้งความแล้วหนูก็เลยพาเขามาแจ้งความค่ะแล้ววันนี้หนูก็พามาแจ้งความอีกเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรื่องแบบกล้องวงจรปิดเรื่องลักทรัพย์เรื่องข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ข่มขู่หนูแล้วก็ข่มขู่แม่อะไรอย่างเงี้ยที่จริงหนูอยู่ที่ต่างประเทศค่ะหนูก็เป็นห่วงแม่เป็นห่วงความปลอดภัยของเขาหนูก็เลยรีบบินมาที่ไทยอะค่ะแล้วก็มาหาเขาแล้วก็พาเขามาแจ้งความค่ะ ดำเนินการให้มันถูกต้องตามกฎหมายอะไรอะค่ะเพราะว่าเราแล้วเราก็กลัวด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วเราก็เป็นแค่ลูกบ้านเป็นแค่ประชาชนเราก็
อีกอย่างหนึ่งเขาใช้คำพูดไม่ถูกด้วยค่ะเขามาข่มมาขู่เราอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
ไม่
อืม
เหมือนกับว่าเออถ้าเราไม่ให้กล้องเราไม่ให้ความร่วมมือเขาก็จะแบบว่าเอาตำรวจมาจับเรา
ใช่เขาบอก
เงี้ยแล้วทีนี้หนูก็บอกว่าหนูผิดเรื่องอะไรคะมันเป็นแค่เรื่องอะไรบอกหนูหน่อยทำไมไม่ไปจับคนค้าค้ายาหรือว่ายิงกันตายอะไรเงี้ยหนูบอกอันนี้หนูผิดเหรอผิดขนาดนั้นเหรอทีนี้หนูก็บอกว่าหนูขอรับผิดชอบแล้วกันที่ว่าหนูรับผิดอะค่ะว่าหนูรับตังค์เขามาหัวละหนึ่งพันบาทหนูได้มาสองพันบาทแต่หนูเงินนั้นหนูยังไม่ได้ใช้เลยแล้วหนูก็
อืม
อืม
คิดว่าเหมือนหนูผิดนะคะเหมือนรับเงินเขามาแล้วเราไม่ได้เลือกเขาแต่เงินทุกคนอะเขาให้เขาก็ต้องเอากันใช่ไหมคะแต่แต่ทีนี้พอรู้เรื่องมาเขาก็จะมาแบบข่มขู่เราจะมาเอาเรื่องกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ
หนูก็เลยไม่สบายใจก็เลยไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาที่ไหนก็เลยลองมาโรงพักดูว่าที่โรงพักอ่ะจะทำอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรให้เราได้มั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีความหวาดผวาไงบ้างฮะ
ก็มีกลัวค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวจนแม่คิดว่าอยากจะย้ายบ้านแล้วค่ะ
อืม
จนหนู
เพราะว่าเขา
อืม
ปรึกษาลูกว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นกันสักเดือน
เพราะว่า อ่าเพราะว่า
อืม
สองเดือนแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาก็ข่มขู่ไงถ้าไม่ให้กล้องวงจรปิดใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาจะแม่หนูไปจะไปติดคุกนะสิบสองปีนะ
ไม่งั้นก็
อื
อ่า
อ่าแล้วก็คุยกันดีๆแล้วค่ะแล้วเขาก็บอกให้เราอะไปเอากล้องพอเราไปเอากล้องจริงเขาก็ไม่ให้กล้องเราเขาบอกถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องอ่าฟ้องศาลหรือฟ้องตำรวจเอาเงี้ยค่ะ
ม อืม คนที่ไปเอากล้องมาเนี่ยก็คือเป็น
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะหมู่สาม
และ อีกคนหนึ่งก็คือเป็น
เป็นผู้ช่วย
รองค่ะผู้
ผู้
ค่ะเป็นผู้
ช่วย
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 ค่ะ
และเป็นบุคคลเดียวกับที่เอาเงินมาให้เราเพื่อจะให้ไปเลือก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นายก
ใช่ค่ะ
อืมกับสมาชิกใช่ไหม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วตอนนี้หนูก็โดนเขากลับคำพูดใหม่เขาหาว่าหนูไปยืมตังค์เขาค่ะ
อืมครับผม
หนูก็เลยบอกอ่ะทำไมเขาพูดอย่างนี้เหมือน เขาจะ อะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดไปคิดมาเหมือนว่ามันจะไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยคืออยากให้หน่วยใหญ่ๆหรืออะไรอะออกมาไอ้นี่หน่อยค่ะมาชี้แนะหรือว่ามาพูดยังไงว่าเออเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาข่มขู่ประชาชนใช่ไหมคะแล้วเขาขึ้นบ้านคนเขาไม่ได้บอกว่าเออมีหมายค้นหมายอะไรอะไรเงี้ยอยู่ๆก็ขึ้นไปถึงตัวเราแล้วแล้วก็ถามว่าในบ้านมีกล้องกี่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
นาง อยู่เปล่า ไอ้นาง ใช่หนังนี่แบบ โอ้ นาง นาง อยู่เปล่า ไอ้นาง ใช่หนังนี่แบบ โอ้ ใครอะ แนะนำ เรามาทำ ผู้ชาย